สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Maxford เจ็ดเจ็ด นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ Mac เอา Ford Ranger ดี บี แอล Sport นะครับ มารีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ พร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้ไปเลยนะ โปรโมชั่นนะครับมีหลายแบบนะ ลูกค้าที่จะซื้อรถนะครับในโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยลูกค้าต้องดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะเป็นราคาปกติเลยก็คือ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท หรือถ้าลูกค้ารับเป็นโปรโมชั่นราคาพิเศษแล้วนะครับ ลูกค้าจะต้องแยกกันกับตัวโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษออกไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ถ้าเกิดลดราคา หนึ่งแสน เนี่ยจาก เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ก็จะเหลือ แปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท แล้วแต่ว่าลูกค้าเลือกรับโปรแบบไหนนะครับ แยกกันนะมาดูกันที่คันนี้นะครับ ตัวนี้ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ได้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ แล้วก็มีเป็นเกียร์แบบ หก สปีดอัตโนมัติ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ก็หล่อเลย แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดในรุ่น Ranger และถัดไปก็จะเป็นรุ่น Wildtrak แล้วนะครับ ตัวนี้ Ranger Sport นะครับ ก็โปรโมชั่นเพียบเลยลูกค้าท่านใดชอบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องของ Mac ไว้หน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าแต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับสำหรับ Ford Ranger Sport คันนี้ที่ทางศูนย์ของเราปล่อยออกไปนะครับ ก็เริ่มจากด้านบนเลยนะครับ ก็เป็นราวหลังคาตัวนี้ ราวหลังคาแบบยกสูง ก็เดิมจะไม่มีราวหลังคานะครับ อันนี้เราทำแบบยกสูงเพิ่มเติมอ่าแปะกาวเข้าไปนะ แต่เวลาโยกลูกค้าต้องระวังนะครับ มันจะหักนะ แล้วก็ฟิล์มที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ เดี๋ยวอาจจะติดตั้งอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาที่ด้านฝากระโปรง อันนี้ใส่ฝาขี้ระบายความร้อนเนี่ยเป็นตัวแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ อันเนี้ยไม่ได้สามารถระบายได้นะ แต่ว่ามันจะได้ทรงแบบ Raptor เลยอ่ะ มันก็จะเหมือนกับ Raptor ที่เขามีมาให้นะ แต่ Raptor ที่เป็นสีดำด้าน แต่อันนี้เป็นสีดำเงา ตัดกับสีตัวรถอ่ะ กระจังหน้า Rendon One กระจังหน้าลายใหม่ ปกติจะเป็น FORD เฉยแต่อันเนี้ยเป็น Rendon One ลายใหม่นะ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูแป๊บหนึ่ง ส่องไว้นิดนึงนะครับ เห็นไหมไฟขึ้นยัง สีเหลือง มีสีขาวด้วยอ่า แต่อันนี้เลือกเลือกเป็นสีเหลือง ถ้าสีเหลืองก็ได้สีขาวก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ เป็นสีดำเงากระจังหน้า FORD มีคาดติดสติกเกอร์ เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินเป็นตัว F ตัด FORD อันนี้ก็จะดูหรูขึ้นมาแล้วก็เป็นดำเงาด้วย แล้วก็ไฟหน้าเดิมจากโรงงานเนี่ยเป็น multi reflector ครับ multi reflector นะครับ เป็น high beam ก็คือเปิดปิดอัตโนมัติ มีการช่วยส่องเวลาทางมันไม่มีไฟหรือไฟมันไม่มีแบบทางมันมืดเกินไปนะครับ มันจะช่วยส่องอัตโนมัติได้เลยนะ แต่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี แล้วสำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับ แล้วก็ด้านหน้ากันชนเป็น Victor อ่าอันนี้ออกบ่อยนะ Victor นิยมมากเพราะว่า มันจะให้ feel แบบเต็มคันนะครับอ่าเป็นประกบเข้าไปนะ แล้วก็ยิงกาวกันน้ำ นี่อ่าแล้วก็มาที่ด้านข้างเลยนะครับ เป็นอ๋อลืมนิดนึง ตรงนี้มีไฟด้วยนะครับ ที่กระจังหน้า FORD นะไฟ แอล อี ดี มีหลายแบบให้เลือกอ่าสีขาวนะครับ นี่ อ่ามาที่ด้านข้างนะครับ ก็ ตัวคิ้วซุ้มล้อ เป็นคิ้วซุ้มล้อแบบเต็มนะ แบบ หก นิ้ว ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ใส่ล้อ Performing เหล็กอ่าเป็นแวมไพร์รุ่นแบรนด์เมกานะครับ อันนี้ก็ สวยแล้วก็เป็นลาย สิบสอง ก้านนะอ่า เป็นดรัมเบรกคู่หลังดิสเบรกคู่หน้าสำหรับ Ranger Sport นะครับนี่ แล้วก็ขนาด offset เนี่ยก็จะลบนิดนึงนะ ก็จะล้นออกมา แต่ว่าเรามีคิ้วซุ้มล้อประกบนะครับ แล้วก็ยางโตโยไทยยางอันนี้นิยมมากแล้วก็ดีมากๆ มีประโยชน์มากนะครับ มันจะให้ความแตกต่างเลยสำหรับยางที่เกรดต่ำลงไปอีกนิดนึงนะ อันนี้ก็ใช้ได้เป็น เอ ที นะครับ ก็ใช้ได้ทั้งทางดำแล้วก็ทางฝุ่นเลย เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นะครับ นี่ขนาดยางตัวนี้นะครับ เป็นไซส์เป็นยาง เอ ที all terrain อยู่ตรงไหนนะ <laughs> กล้องมาแล้ว ขนาดยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ อ่า อันนี้มันอยู่ที่ ความใหญ่ด้วยนะครับ มันมี เจ็ดสิบ ด้วยหรือว่า หกสิบ ก็ได้นะครับ มีหลายแบบ ก็จะไม่ติดกับคิ้วซุ้มล้อนะ อ่า แล้วก็ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า พับไฟฟ้าและกระจกมองข้างเนี่ย เวลาล็อกรถจะสามารถพับได้นะครับ แล้วก็เป็นสีกาไฟ อันนี้สีกาไฟแบบจากโรงงานมาเลย เป็นสีกาไฟจะออกสีเทาๆหน่อยนะครับ นี่มี blind spot นะ แต่ว่าไม่มีกล้องด้านล่าง ตัวนี้เป็นตัว standard นะครับ เนี่ย แล้วก็ด้านข้างนะครับ ติดตั้งตัดสีดำมาหมดหมดเลย ทั้งในตัวกาบข้างที่เป็น Victor อ่า เบ้ารองมือจับ Victor อ่าว่าเบ้ารองมือจับสีดำเงานะครับ ขออภัย แล้วก็กันชนด้านข้างจากโรงงานเนี่ยรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมอ่า ด้านข้างนี่เป็นสีดำนะครับ ถ้ารุ่นเดิมๆจากโรงงานมา แล้วก็ในตัวของยางเนี่ยก็เป็นสีดำ อ่า ก็ไล่มาที่ช่วงหลัง ช่วงหลังนี่ก็เริ่มจากด้านบนก็เป็น roll bar Outlander นะ อันนี้ก็หล่อ อันนี้ประมาณหกถึงประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของ ตรงที่เปิดฝาถังน้ำมันก็ประกบเป็นสีดำเงาเข้าไปนะ อันนี้สามารถกดได้เลยนะครับ เมื่อรถไม่ได้ล็อกเนี่ยเปิดได้เลย ไม่ต้องเติม AdBlue นะแล้วก็คิ้วด้านหลังก็ขนาดเท่ากันกับด้านหน้าเลย ตัวนี้นะครับเป็นโช้ค monotube แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็นุ่มอ่าแล้วก็ช่วงล่างมีเนี่ยจะมีแหนบเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเส้น ถ้า monotube เนี่ยจะมีห้าเส้นละ แล้วก็โช้คอยู่นอกแชสซีนะ แล้วก็เป็นกระบอกโช้คขนาดประมาณ สองจุดห้า อ่า รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมเลย ในช่วงด้านท้ายนะอ่าบรรทุก สัมภาระได้เยอะ แล้วก็เป็น Easy Lift แล้วนะครับ เบา แล้วก็ด้านในอันนี้เป็นกระบะ liner ยังไม่ได้ติดตั้ง แต่ว่าเดี๋ยวถ้าติดตั้งเนี่ยจะเป็นแบบแบน แล้วก็จะมีร่องเขี้ยวพวกนี้นะครับ สามารถวางใช้งานได้นะ แล้วก็ซุ้มล้อที่กว้างออกไปอีก ซุ้มล้อกว้างเนี่ยมันจะเอ่อมันจะใส่ของใส่พาเลทได้เลยอ่ะประมาณนี้ มีกล้องหลังมาให้นะครับ แล้วก็ใส่คาดหลังเบ้ากลางเนาะ ไฟเบรกจุดที่สามมีตรงกลางตรงบริเวณเบ้ามือจับเป็นดำด้าน นี่แล้วก็ คำว่า Ranger นี่เขาใส่เป็นสติกเกอร์นะครับคันนี้ฮะ ก็ถ้าบางคันก็เป็นอะคริลิกอ่าอันนี้ใส่เป็นสติกเกอร์ ก็จัดแถมให้ได้นะโปรโมชั่น แล้วก็ส่วนของกันชนท้ายเนี่ยเป็นสีกาไฟอ่าสีกาไฟไม่มีเซ็นเซอร์ มีไฟส่องทะเบียนสีขาวนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีบันไดขึ้นด้านข้างมาให้อ่าเป็นบันได Next Gen อะไรประมาณนี้ อ่า นี่นะครับก็ดีไซน์ ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะ แล้วก็พวกด้านในก็พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เป็นแบบอย่างดีเลยนะ เปิดให้ดูได้นิดนึง มาส่องให้หน่อยนะ นี่นะครับพวงมาลัยไฟฟ้าหน้าจอ แปด นิ้ว จอในก็ สิบสอง อ่า จอใน สิบ หรือ สิบสอง สิบ อ่า สิบ นิ้ว แล้วก็ Wireless Charge มีมาให้นะครับ Type C ยู เอส บี มีมาให้ แล้วก็เกียร์ หก สปีดแบบอัตโนมัติ ปรับบวกลบได้ มีจุดวางแก้วน้ำหรูสูเอ่อหรู แล้วก็สวยด้วยนะครับ ด้านในก็central lock อ่า ในส่วนของประตูก็เป็นหนังอย่างดีเลยนะ นี่แล้วก็พวกกระจกพับคู่หน้าเป็นกระจกคู่หน้าเป็นไฟฟ้าออโต้ใช่ไหมแล้วก็ช่วงหลังเป็นไม่ออโต้นะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะพวกนี้พับกระจกได้หมด central lock กดได้เลย ก็ สองจุดศูนย์ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เกียร์ หก สปีดอัตโนมัติอ่าแล้วก็ตัวนี้อัตราการสิ้นเปลืองประมาณ สิบสอง โลลิตรอ่าประมาณนี้ใช้ได้ ขับต่างจังหวัดลุยๆ มันๆ นะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะท่านใดสนใจจะออกรถนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ช่องของแมวด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถที่ถูกใจเมื่อไหร่ก็ทักสอบถามกันได้นะ ตัวนี้นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะ ขายดีมากๆ บอกเลยนะครับ ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ